แปดพัน
ก็มันไม่เข้าเม็ดมันแพ้หนาวมันไม่สู้หนาวเนี่ยดำหมดเลยเม็ดเหมือนหอมปทุมหมดเลย
เนี่ย
หนึ่งศูนย์เจ็ดเม็ดหอมปทุม
ทำยากที่สุดเลยเจ
เม็ดเหมือนหอมปทุมแต่เป็นข้าวแข็ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม แบะส่งที่มือ
อันนี้
เอาเท่าไหร่ได้นะ
แค่ถามเลยแปด
เจ็ดพันสี่ร้อยครับมันไม่เก่ง
โอ้โห
มีเยอะไหมอ่ะ
มันมีแค่นี้เองแล้วจะไปเกี่ยวห้าเจ็ดแล้ว
แล้วของเขียนสวยให้สักหกร้อยนี่ไปพอได้ไหมเจ็ดพันหก
ขออีกหน่อยนึงนะ
ห้าเจ็ดไหมไอ้ตัวตัวรีดเยอะไหม
เดี๋ยวไปห้าเจ็ด
หรือว่าอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่น้อย
มันจะไม่มีไงก็เห็นอยู่ข้าวกระทบหนาว
ไม่ใช่มันมีน้อยเจ๊น้อยเจ๊
กระทบหนาวดำเลย
ไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วทำแค่รุ่น
แล้วของเขียนสวยเขาเจ็ดร้อยไหมข้าวนักเลงเราด้วยจะเอาเท่าไหร่ก็ต้องเอาเท่านั้น
ข้าวพันธุ์อะไรคะรอบนี้
ข้าวพันหนึ่งศูนย์เจ็ดจ้ะ
ยังไงคะ
โอ้โหยากทำยากที่สุด
มีข้าวปลูกแล้วนะคะ
ข้าวเราไม่เหมือนข้าวปลูกที่อื่น มันจะตาข้าวมันจะเปิดเต็มที่มันจะงอกไวพอคืนเดียวปั๊บพี่ลาดคืนปั๊บรุ่งวันพี่ดูเลยนะเพราะว่ามันตามจอกยาวมากเดี๋ยวสองคืนพี่จะหวานไม่ออก
เอาข้าวมาขายฮาร์ทฮาร์ทจะดูแลราคาเตี่ยลมดำป๊าป๊าไม่เคยเสี่ยงป๊าป๊าซื้อดี ราคาแพงทุกตัวอย่าลืมคิดถึงฮาร์ทบ้างนะคะ